ต้องจำคำนี้ไว้ดีๆว่าปฏิจจสมุปบาทแปลว่าอาการอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นของสิ่งทั้งพวงในชั้นแรกก็ต้องรู้จักคำว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจหก <c oughs> อย่างนี้ก่อนแล้วก็รู้จักคำว่ารูปเสียงกลิ่นรสกฎ โูตธัรมะธรรมารมมอีกหกอย่างนี่ด้วยเช่นว่าตากัะรูปอาศัยกันแล้วก็เกิดจักสุวิญญาณขึ้นสังเกตเดียวมีสามอย่างตาอย่างหนึ่งรูปอย่างหนึ่งวิญญาณอย่างเป็นสามอย่างทำงานด้วยกันอยู่ก็เรียกว่าผัสสะผัสสะ ถ้าคุณรู้จักผัสสะแล้วก็รู้ต่อไปว่าผัสสะนี้ให้เกิดเวทนารู้สึกต่อผัสสะรู้สึกสิ่งที่เป็นผลของผัสสะเป็นเวทนาที่ชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้างท่านมีเวทนาอย่างนี้แล้วมันก็จะเกิดตัณหาถ้าเวทนาพอ,อใจมันก็อยากจะได้เห็น พยันะไม่พอใจมันก็อยากจะทําลายทีนี้มันเกิดตัณหา <c oughs> ตัณหาคือความอยากอยากแ <c oughs> ทา่มันก็เกิดกูปาทานเมื่อเกิดความหมายแห่งตัวกู้ขึ้นมาแล้วหมวายความตัวกูได้ตั้งต้นขึ้นมาแล้วเต็มอยู่ในจิตใจนแต่ยังไม่ทันคลอดออกมาตัวกูเป็นพบพบ เกิดอยู่ในคันคลอดออกมาเป็นชาติอนะาศัยพบเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะชาติเป็นชาติเป็นตัวกูสมบูรณ์แล้วกัมมาคามันได้ไปจับช่วยเอาอะไรมาเป็นนะตัวตนบ้างเป็นของตนบ้างอย่างเต็มที่ทีเดียว ก็คือไปเอาความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นต้นมาเป็นของตนแตนี่เพราะมันเป็นต้นที่มันโง่เพราะมันมาจากอวิชชานี่เรียกว่าปฏิจัสมุบบาทหรือกระแสแห่งปฏิจัสมุบบาท ตั้งต้นตั้งแต่ว่าตากระทบกับรูปเป็นต้นแล้วก็เกิดวิญญาณเกิดผัสสะเกิดเวทนาเกิดตัณหาเกิดอุปาทานเกิดภพเกิดชาติเป็นกระแสอย่างนี้อยู่ในชีวิตประจําวันของเราเรียกว่ากระแสะแห่งปฏิจจสมุปบาท